สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ ศูนย์กับสาม ห้ากับแปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม แปด ศูนย์ สาม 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 ห้า หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ สอง หก จับคู่ก็ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม สาม แปด แปด สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด เนาะ สาม ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด สาม ห้า เก้า สอง แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ หก แปด ศูนย์ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย แปด กับ หนึ่ง สาม กับ หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แปด หนึ่ง ห้า สาม หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด สาม หก จับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม หก หก สาม หนึ่ง หก หก หนึ่ง สาม แปด แปด สาม เนาะ สามกับแปดมาเหมือนกันเด้อทั้งเช้าทั้งบ่าย ต่างกันหนึ่งกับหก ศูนย์กับห้าเนาะ หนึ่งศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายเด้อ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ